เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทย ได้สนับสนุนกำลังพล และเครื่องจักรกล เข้าดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ภายในโรงเรียน บ้านทุ่งกุลา ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการสัญจรของครู นักเรียน สนับสนุนการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน สร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรและนักเรียน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ พร้อมเดินเคียงข้างพี่น้องประชาชน สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่